นี่มาดูเจ้านี่กันครับ Husqvarna Norden เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ เอ๊ะ หรือเรียกว่า เก้าศูนย์หนึ่ง Norden นั่นแหละเหมือนกัน ให้ดูดีไซน์ครับ ดีไซน์โดยทั้งหมดก่อนครับ
Give it to me like.
อันนี้มันคือแบบ มันจะ feel ไม่เหมือนตัว เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure นะ เพราะว่ามันจะเป็น feel touring เยอะกว่า touring แบบ touring จ๋าเลยอะผมชอบมาก เพราะว่ามัน โอ้ย เห็นแล้วชอบ ไม่รู้ว่า ต้องบอกก่อนว่า ผมเองอะเคย test เจ้าตัวเนี้ยครับ ที่งานริบบาเลตมาเลเซียปีที่แล้วครับ แล้วก็ติดใจตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่ก็ในไทยรู้สึกว่าปีนั้นจะมีนำเข้ามาแค่คันเดียวครับ แล้วตอนนั้นก็ราคาแพงมาก ราคาแพงจนผมแบบ โอ้ ต่อให้ผมมีตังค์ผมก็ไม่กล้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ยเข้ามาในไทยแล้ว และราคาถูกมาก ราคาถูกมาก แต่ว่ายังไม่บอกราคาแล้วกันนะ เดี๋ยวไปติดตามตามศูนย์บริการเอาครับผม ผมให้ดูเจ้านี่ก่อนเลย หน้าจอครับ อย่างแรกเลยที่เห็นมันโดดเด่นเลยนะ ถ้าเกิดเวลาเรานั่งอ่ะ ก็คือหน้าจอตัวนี้ครับ ที่เป็นจอ สี่ ที เอฟ ที ซึ่งมันใหญ่กว่าเดิมครับ ใหญ่กว่าเดิมแล้วมันก็ ล้ำกว่าเดิม เพราะว่า อย่างเช่นแบบมันจะมีแบบภาพกราฟิกอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นรูปรถ มันจะทำให้เราเข้าใจกับรถได้ง่ายกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยพอเป็นโหมดออฟโรดก็จะมีหินมีอะไร พอเป็น โหมด rain ก็จะมีตัวฝน มีน้ำเปียก แล้วพอเป็น street ก็คือแบบเป็นรถเลย แล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัว Riding Mode ที่มันชื่อว่า X X Pro นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น X Pro มันจะต้องซื้อเพิ่มครับสำหรับตัวนี้ ส่วน Quick Shifter นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะมีให้ ติดรถมาเลยครับ แต่ว่าที่เด่นอีกเอา ที่เด่นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ครับ มันชื่อว่า Heat ครับ เข้าอันไหนอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ที่มันเด่นออกมาอีกอันนึงครับ ก็คือตัวนี้ Heating ครับผม Heating นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ จะเป็น Heat Grip แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตรง Handlebar นะครับ มีตรงนี้ด้วย มีตรงเบาะด้วย เบาะคนขับ แล้วก็เบาะคนซ้อนครับ แต่อันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะ ไม่ได้ติดรถมานะ ส่วนลูกรักภายนอกนะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก เจ็ดเก้าศูนย์ มากมายครับ แต่มันก็จะมีความเป็นแบบ Swedish นิดนึงก็คือพวกโลโก้ฮัทอะไรพวกนี้มันจะติดอยู่ตาม อะไรของมันเนี้ยจะเยอะกว่าจะเยอะกว่าของ เค ที เอ็ม ครับ แล้วมันก็ มันจะทำให้รู้สึกพรีเมียมกว่าครับ แม้กระทั่งเนี่ยในไฟเนี่ยยังใส่โลโก้ husqvarna เลย แล้วก็ตัวไฟนี้ครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เวลาเปิดนะครับอ่ะดูอันนี้ปิดนะ แล้วผมเปิด ปุ่มนี้ครับ เปิดปิดได้ แล้วก็ตัวไฟสูงต่ำก็หมุนหมุนตำแหน่งนี้ลงได้ครับ มาถึงเรื่องโช้คครับ ตัวนี้จะได้เป็น ดับเบิลยู พี ที่เป็น สี่สิบสาม มิลนะครับ มันจะปรับได้แค่ สอง อย่างก็คือ Compression กับ Rebound ครับผม ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับรถ touring ต้องบอกนะว่าตัวนี้มันเป็น touring นะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ adventure ที่เอาไว้ลุยจ่าเลย เหมือนพวก เจ็ดเก้าศูนย์ หรือว่า แปดเก้าศูนย์ Adventure อะไรพวกนี้ครับ มันก็ลุยได้ แต่ผมคิดว่าต้องน่าจะต้องโปรนิดนึงครับ ถึงจะเอาตัวนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็ ตัว fairing มันอะไรพวกนี้ครับ มันปูด มันปูดออกมา ถ้าผมเป็นเจ้าของคันนี้ผมก็ไม่กล้าไปลุยนะ มาถึงเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวของ แปดเก้าศูนย์ ครับ ที่ให้มาไม่ต่างกันมากครับ แต่ว่ามันก็จะเฟี้ยวกว่าตรงเนี้ย เห็นไหม เล็กๆน้อยๆเนี่ยโลโก้ husqvarna ฝาเครื่องฝั่งนู้นก็มีนะ แล้วก็มาดูตัวโช้คหลังครับ โช้คหลังอันนี้ก็ ตัวนี้มันเป็นปรับ preload ครับ ปรับได้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะว่ามันได้กี่คลิก ปกติน่าจะประมาณ ยี่สิบสองป่ะ ทุกอย่างคือดูดี ดูดีหมดอ่ะ มันเป็นรถ premium class อ่ะ แต่ว่าราคามันไม่ต่างกับ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure นะ มันต่างกันแบบไม่เยอะมากขนาดที่ต้องแบบ เฮ้ย ไม่ซื้อดีกว่าหรืออะไรเงี้ย ชอบ ชอบดีไซน์ทุกอย่างของ รถตัวนี้เลยครับ ตัวท่อนี่ก็ รู้สึกพรีเมียมขึ้นเยอะครับ แต่ว่า ดีไซน์นี่นะครับ ถ้ามองจากมุมเนี้ย อ้วน อ้วนกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ยางติดรถตอนนี้นะครับ ได้เป็นตัว Pirelli มา แต่ว่าคันจริงมาผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ ก็ต้องมาลองตามดูอีกที แต่ว่ารถพวกนี้นะมันเป็นรถกึ่งผมว่าถ้าจะใส่อ่ะ ใส่ ใส่เป็นยางตัว เอส ที อาร์ นี่แหละของ Pirelli หรือไม่ก็ เป็นตัว ถ้าอย่างเช่นผม ผมทำงานไมตันนะ ผมก็ ผมก็แนะนำเป็นตัว อี เอฟ ศูนย์เจ็ด ครับ จะเหมาะกว่า แล้วก็ตัวโซ่ตัวนี้จะเป็นตัว ห้าสองศูนย์ นะครับ ที่เป็น X-Link แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้เห็นไหม สำหรับรถทัวริงนะ มันควรจะมีเพราะมัน มีหน้าที่ไว้ซับเสียงของจานนะครับ โดยรวมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เลครับ ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ว่าจะซื้ออีกสักคันหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ก็ชมไปก่อน เดี๋ยวรอรถ demo มาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวต้องเอาไปลอง test ดูครับ อยากรู้ feel เหมือนกันว่ามันเป็นไง สำหรับวันนี้ว่ากันครับ